แจ็คลูกนี้เปิด ชงว่าไงแจ็คเราเรียกมาเตะลูกแรกเรียบร้อยเอายังอยู่ครับเอาครับต้องเตะครั้งที่สองครับว่าไงลังสีโรจน์ชงให้สวยธนพลยอดโอ้6-15พรเทพลูกนี้ ยังได้อยู่ สุทธิเกียรติโอ้ย
PK House ได้แต้ม
นี่นะครับภาษาตะกร้อคือตะกร้อได้เจ้าแมตช์พลอย เปิดมายังไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน สุพรรษาหมูสดเอาติดบล็อกครับเกมไม่เกมครับ สุทธิเกียรติโอ้ แจบหยอดคืนเหมือนกันบ๊อบบี้ยังได้อยู่ส่งให้สวยให้ภูตะวันลูกนี้
บล็อกดี
ลูกนี้เตะลงครับโอ้เรียบร้อยครับ
PK House ได้แต้ม
คุณ
โทนี่ ลูกนี้นะเปิดได้ชงให้สวย สุทธิเกียรติเตะที่บล็อกเอาต้องเตะครั้งที่สองเปิด ครั้งที่สองชงให้สวยเอาผมเรียบร้อยโอ้ลูกนี้
ปืนใหญ่เข้าชิงไหมคะปืนใหญ่เข้าชิงค่ะ
ขอเชิญลูกหนุ่มเชิญครับ
ดี
เป็น20,000 บาทครับยาวปืนใหญ่ฮะ
1-0ค่ะ
ระหว่างเสื้อขาวสุพรรษาหมูสด กับทีม
บล็อกดีสุภัสสา ได้แต้ม
PK House A ครับโอ้เอาละครับภูตะวันปล่อยของแล้วครับเต็มบล็อกฮะ เสื้อเก่านะ
2-0ค่ะ
ว่าสนิทจำได้ครับแชมป์เก่านะครับ
สุพรรษาได้แต้ม
เหนือสิ่งใดต้อง โทนี่บ๊อบบี้ส่งให้สวย ภูตะวันโสภาโอ้ลูกนี้ติดบล็อกครับบอลสุทธิเกียรติไปฮะ
บล็อกดี PK House ได้แต้ม
โอ้ขึ้นไปเตะสูงๆครับบอลสุทธิเกียรติก็เข้าไปบล็อกสูงเหมือนกันฮะสั่งตายมาแล้วที่อุบล
สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะตอนนี้เป็นการแข่งขันคู่ที่ 2 ของ
PK House ได้แต้ม
แจ๊บสายฟ้าลูกนี้ตีมาที่ภูตะวันโอ้ลูกนี้
ยาวปืน ใหญ่เสิร์ฟไปนะคะแต่ว่ามาเอาคืนได้ใน
PK House ได้ 3 เท่า
ดูเกมเสิร์ฟของ
เซตที่ 2แล้วก็ 3
พรเทพโทนี่นี่แหละลูกที่เด็ดของเขาฮะ
เตะที่ไหนครับเตะอยู่ที่งานนมัสการ
ลูกจอดสวยว่าไงลังสีโรจน์สูงเลยภูตะวันเตะเรียบร้อย
พระมงคลมิ่งเมืองค่ะจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
สุพรรณ
4-3 ค่ะ
4-3 ลังสีโรจน์โจน ลูกนี้
เสียง8-0 ค่ะ
พรเทพลูกนี้โอ้โหยากต้องแก้ไขว่าไงเปิดสวยชงเอง ภูตะวันเรียบร้อยครับลูกนี้4-5ลูกนี้โอ้ยนี่นะครับ
พีเคเฮาได้
ตอนนี้เสมอนะคะ
โอ้ย2 แต้มติดนะลูก
พีเคเฮาได้6-5
เอานำแล้วครับ 6-5
6-5 ค่ะ
เกียรติโยนแจ๊บลูกนี้ภูตะวันโอ้โหลูกนี้ครับสาเสื้อสี
พีเคเฮา
มีพี่แจ๊บ
ขาวหรือพีเคเฮาเสื้อสีแดงนี้หนักๆลูกนี้
สายฟ้าค่ะแล้วก็พี่ซันนี่ตีนตุ๊กแกค่ะ
ว่าไงยังขวางดู ลูกนี้
ส่วนฝั่งนี้นะคะ
เตะ
พีเค
มี
บล็อกออกไป
เฮาได้แต้ม
พี่โทนค่ะก็ชนะทีมของพี่ปุ้ยพรชัยมาได้
โทนี่ลูกนี้เสิร์ฟมาทันนี่เตะลูกแกชง ภูตะวันลูกนี้ครับ
พีเคเฮาได้แต้ม
จมแล้วนะครับสำหรับเจ้าต่อ9เริ่มมีรอยหาครับ พรเทพลูกนี้เอายังช่องเองครับ ลูกนี้ครับตรงๆเคเฮาไปไหนลูกนี้ตีมาที่บอลเปิดได้โทนี่ต้องชงเองครับ
พีเคเฮา
ลูกนี้เตะโอ้ ไม่ไหวครับ
ไปกด
สุพรรษาได้
ลูกมันหนัก
เลิกถูก
แต้ม 16
10-6 พีเคเฮาให้คำตอบลูกนี้เสิร์ฟออกไปดีฮะ
10-6 ค่ะ
เปิดสวยโอ้โหลูกนี้โอ้
สุพรรษาได้แต้ม
ยโชว์ของครับ บ๊อบบี้ นะครับรังสิเลิศสิริสมุทรสารครับ โอ้โห โทนี่เอาละครับเริ่มปล่อยของครับเจ้าโทนี่ครับ
สุพรรษาได้แต้ม
รังสิโรจน์โยนโทนี่เสิร์ฟโอ
คนไหน้ล่ะคนไหนล่ะ
ยลูกนี้ครับ
สุพรรษาได้แต้ม
เชียร์คนไหนล่ะ
โอ้โทนี่ ไปไหนได้อยู่มงคล สุทธิเกียรติโหลูกนี้กด
Yes
พีเคเฮาได้
โจเหมือนกัน
Malaysia word
แต้ม
mean perfect ต่อ 10ค่ะ
10
ดีพีเค
โอ้จะจี้มาที่
สุพรร
ค่ะ
เปิดสวยบ๊อบบี้ชงจนล้นสักหน่อยโอ้โห ลูกนี้ภูตะวันฮะ
ษาได้แต้ม
ไอ
Perfect <laughs>
โทนี่ยอดมาซันนี่ทีมตุ๊กแกชงให้สวยสุทธิเกียรติยอดโอ้เรียบร้อยฮะลูก
yeah ใครนำครับเซตแรก อันนี้เซตแรกค่ะ
พีเคเฮาได้แต้ม
นี้ 13โทนี่
12-13.
ปล่อยหวานโอ้โหหนักเองลูกนี้ต้องตามไปโทมาสวยสุทธิเกียรติเรียบร้อยครับโอ้
บล็อกดีสุพรรษาได้แต้ม
โห ซันนี่บอกว่าโอ้บล็อกจากกำแพงเมืองจีนครับสำหรับเจ้าภูตะวันครับ
เสียงดีค่ะสุสิ
แข่งขัน 2-8 เมษายนนี้ครับ สุทธิเกียรติลูกนี้
ทีมใครรอชิง
ยอดครับโอ้
ทีมของพี่
นิดเดียวฮะ
พีเคเฮาได้แต้ม
ยาวปืนใหญ่รอชิงค่ะแอดชื่อพรบอกครับเสียงหวานครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
ครับ นำ 1 แต้มลูกนี้แจ๊บจอดเรียบยอดตำรวจ
สุพรรณ
14 all
โทกฤษดาสังวัง เสิร์ฟลูกนี้
ออก
โอเค
ออกสุพรรษา
14 15
ลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟเสีย
สุพรรณ
16 14.
โทนี่ยอดอ้าวซันนี่เปิดสวยยับต้องมาช่วยชงสุทธิเกียรติเรียบร้อย
พีเคเฮาได้แต้ม
คือจุดที่เสี่ยงนั่นแหละ
ถือว่าเล่น เข้าขากันจริงๆนะ มาดูโทนี่ลูกนี้ ลูกออก6 เท่า
16 all 16เท่าค่ะ
ไปไหนลูกนี้ทิ้งเน็ตยังเปิดได้อยู่ ชงให้สวยสุทธิเกียรติเตะโอ้ยลูกนี้ครับ
พีเคเฮาได้แต้ม
ต่อแค่แต้มเดียวครับสูสีคู่นี้เปิดมาบ๊อบบี้ชง
16.
ภูตะวันโอ้ยลูกนี้ครับ
สุพรรษาได้แต้ม
พี่น้องอำนาจเราเห็นไหมครับโอ้ทั่วบล็อกครับภาษาตะกร้อเขาเรียกฮะ บอลโยงลูกนี้ ตกมาบ๊อบบี้ชง
ถือว่าได้ดูก็
ภูตะวันเตะโอ้
ถือว่าดีแล้วค่ะ
ยกดจมนะครับลูกนี้เสิร์ฟหนักโอ้ยเปิดได้ยังไงครับสำหรับเจ้าโทนี่ครับภูตะวันเตะเรียบร้
สุพรรษาได้แต้ม สุพรรษาได้แต้ม
อย มาดูสุพรรษาหมูสดโอ้ยขอด้านนอกได้ผลไหม
17.
ลูกนี้เตะเอ้าเกี่ยวโอ้โหนิดเดียวฮะ
พีเคเฮาได้แต้ม
เป็นห่วงแอดมินนะครับ
โอ
ดูแล้สุขภาพด้วยขอบคุณมากค่ะ
ยเกือบโชว์ของแล้วครับสำหรับเจ้าบ๊อบบี้ครับรังซิโร่สลิสมุทรสารนี่ไปไหนโทนี่โอ้ยของโอ้ลูกนี้อยู่ที่เกียร์โอ้
18.
พีเคเฮาได้แต้ม
เรียบร้อยครับ 9 เท่า โทนี่โอ้ยลูกนี้จะคล้องลงหน้าฮะ
พีเคเฮาได้แต้ม
ใครเป็นโรคหัวใจหันหลังไม่ต้องดูครับเปิดมา ลงมาลูกนี้ภูตะวันเตะยอดครับโอ้ย
สุพรรษาได้แต้ม
ยังครับยัง PK House ลูกนี้เปิดมา บ๊อบบี้ชง ภูตะวันเตะโอ้ยออกไปครับเรียบเสิร์ฟหนักโอ้โห
สุพรรษา สุพรรษาได้แต้ม
โอ้ยต้องยอมครับลูกนี้ครับ
22-20 เกม
ทีเด็ดจริงๆครับเจ้าโทนี่ครับโอ
นักกีฬาเปลี่ยนแดน้
แอนง่วงยังครับ นิดหน่อยค่ะนี่ค่ะ
หลงเหลี่ยมหลงเหลี่ยม โอ้ยเอาละ
PK House ได้แต้ม
โอ้เตะติดบล็อกสุดเกียรติครับ
บล็อกดี PK House ได้แต้ม
โอ้ บล็อกลูกนี้ครับ มาดู โทนี่ ลูกนี้มาไหมสุทธิเกียรติไกลหน่อยโอ้ยังได้อยู่ครับ
พีเคเฮาได้แต้ม
โทนี่ยอดโอ้โห
สุพรรษาได้
ลูกนี้ครับ ลูกนี้หนักมาที่ซันนี่โอ้โห
สุพรรณ
สอง แจ๊บหยอดคืนเหมือนกันบ๊อบบี้ยังได้อยู่ส่งให้สวยให้ภูตะวันลูกนี้
บล็อกดี
ลูกนี้เตะลงครับโอ้เรียบร้อยครับ
พีเคเฮาได้แต้ม
ผู้ช่วยผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกดีฮะ สอง แจ๊บโอ้ยนิดเดียวครับลูกนี้
สุพรรษา
แจ๊บสายฟ้าหนักๆลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
ดี พีเค
หกมาดูโทนี่ ว่าไง
พีเค
3-7โทนี่ยังยอมย้ำอยู่โอ้จะเอาให้ได้ว่างั้นเจ้าโทนี่ครับโอ้ย
พีเคเฮาได้แต้ม
เรียบร้อยครับสุดที่เกียรติต่อ8ครับ จากกำไรคนดูอีกหรือเปล่าครับยังครับ
สุพรรษาได้แต้ม
ยังอยู่แต่ต้องดูสุพรรษาครับ จะแผ่วหรือเปล่าโอ้โหลูกนี้ฮะ
พีเคเฮาได้แต้ม
9-4ค่ะ 9-4
แกบลูกนี้มา ต้องแก้ไขครับเอาแล้วครับเป็นโอกาสของพีเคเฮาพีเคเฮาลูกนี้โอ้ เตะเรียบร้อยครับ
พีเคเฮาได้แต้ม
4ค่ะ 10-4
ว่าไงพีเคเฮาลูกนี้จี้มาที่บ๊อบบี้เปิดสบายชงสวยๆผู้ตะวันเตะเรียบร้อย
สุพรรษาได้แต้ม
เซตแรกใครชนะเซตแรกสีขาวค่ะ
เอาละครับ
ทีมของภูตะวันพี่โทนี่
ตามมาติดๆ 5-10นะครับ
พี่บ๊อบบี้ค่ะ 5-10ค่ะ 5-10
5-10เจ้าโทนี่ยอดกันเทสเรายังได้อยู่ส่งสวยๆสุทธิเกียรติต้องแก้ไขโอ้โหลูกนี้ไม่ไหวฮะ
พีเคเฮาได้แต้ม
พรเทพลูกนี้เปิดได้อยู่ซันนี่ส่งให้สวยสุทธิเกียรติยอดเรียบร้อย
พีเคเฮาได้แต้ม
12พรเทพลูกนี้เรียบร้อย
สุพรรษาได้แต้ม
มาลุ้นไปพร้อมกันจับสายฟ้าหนักมาโอ้โหลูกนี้
พีเคเฮาได้แต้ม
เล่นหก โอ้ลูกนี้ครับ
พีเคเฮาได้
4-6ครับ ถ้าลอยต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆมีโอกาส ได้ชมเซต3ครับพี่น้องอำนาจเจริญเรา
พีเคเฮาได้แต้ม
6-15พรเทพลูกนี้ ยังได้อยู่ สุทธิเกียรติโอ้ย
พีเคเฮาได้แต้ม
นี่แหละครับภาษาตะกร้อคือตะกร้อได้ใจครับทำอะไรก็ดีไปหมดครับสำหรับพีเคเฮาใน16ฮะ โอ้ยลูกนี้
สุพรรษาได้แต้ม
7-16พรเทพลูกนี้ยอดโอ้โหไม่ไหวครับ
สุพรรษาได้
แจ็คลูกนี้เปิด ชงว่าไงแจ็คเราเรียกมาเตะลูกแรกเรียบร้อยเอายังอยู่ครับเอาครับต้องเตะครั้งที่2ครับว่าไงลังสีโรจน์ชงให้สวยธนพลยอดโอ้เรียบร้อยฮะ
สุพรรษาได้แต้ม
ต้องเตะ2ครั้งโอ้ได้มา3แต้มรวดแล้วนะครับสุพรรษาเอาลูกที่4ได้เลยหรือเปล่าครับชงให้ธนพลเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ
สุพรรษาได้แต้ม
เอาละครับ เอาละครับโมเมนตัมกลับมาที่สุพรรษาหมูสดแล้วฮะ ว่าไงลูกนี้จีมาที่ลังสีโรจน์ชงสวยแจ็คโอ้ยลูกนี้ฮะ
พีเคเฮาได้แต้ม
บล็อกใหญ่จริงๆครับสำหรับเจ้าความสุทธิเกียรติฮะ เตะติดบล็อกไปครับโอ้เป็นที่น่าเสียดายครับ แต่ต้องดูเกมเสิร์ฟของเจ้า โทนี่โอ้เอาละครับยกที่หนึ่งครับการนะครับ 17โทนี่
สุพรรษาได้แต้ม
11-17 ค่ะ
โอ้ลูกนี้ครับโดนเบรกเกมไปครับ
พีเคเฮาได้แต้ม
ระดับ
11-18ค่ะ
โทนี่ครับ มาจริงๆครับมาแล้ว
สุพรรษาได้
ต่อ 12ค่ะ
สอง ขาไม่หน่อยครับลูกนี้เปิดได้ ส่งไปสวย สองต่อมาติดแล้วออกไปครับลูกนี้สาม แจ็คได้หมายอดเอาไปครับสุพรรษาหมูสดมาไงลูกนี้ว่าบอครับมา
สุพรรษาได้แต้ม
อ๋อเสียงพอดี
เป็นผลครับเรียนครับ
แอดเปลี่ยนมาใช้อีกอันค่ะ
ลูกนี้ ได้
14-19 ค่ะ
49 พรเทพ ลูกนี้
พีเคเฮาได้แต้ม
4-20
14-20ค่ะ
ลูกนี้ชง อยู่ที่เกียรติโอ้เรียบร้อยครับ
พีเคเฮาได้แต้ม 21-14 เกม
กำไรของพี่น้องอำนาจเจริญเราครับ
นักกีฬายืนเส้นหลังเปลี่ยนแดน
ขอเสียงตบมือให้กับน้องกันครับ
แล้วค่ะ
ลูกนี้ไม่รอช้าครับ
สุพรรษา
ยิ่งใหญ่อยู่แล้วครับ
ค่ะ
มาครับรอช้าโอ้เอาละครับ
สุพรรษา
0ค่ะ
ลูกที่3โอ้ย
สุพรรษาได้
แจ็คสายฟ้าโอ้ยลูกนี้ครับ
สุพรรษา
ลูกนี้ตีมาที่ธนพลโอ้ย
พีเคเฮาได้แต้ม
ต่อ4 ตีมาแตกแล้วลูกสองมาตีหรือเปล่าจี้มาที่เปิดได้พรเทพทรงกลางคอร์ดโอ้โห
ตะกร้อค่ะ
สุพรรษาได้
ลูกนี้ครับเตะ
แผ่นยางแบบนี้น่า
แต้ม
ลงได้ยังไงครับไงโทนี่
จะนุ่มเซฟจะไปหาคุณ
ลูกนี้นะเปิดได้ชง ไม่สวย สุทธิเกียรติเตะดีบล็อกเอาต้องเตะครั้งที่สองเปิด ครั้งที่สองโชว์ให้สวยเอาผมเรียบร้อยโอ้ลูกนี้
PK House ได้แต้ม
เป็นแต้มของพีเคเฮาหลักร้อยองศาครับ
ทีมชาติชิง 5-2 ค่ะ
เหนือโอ้ยเอาละ
5-3
ลูกนี้หนักมาเปิดโชงเอากลางเน็ตลูกนี้สุทธิเกียรติโอ้ย
สุพรรษาได้แต้ม
โดนธนพลทรัพย์เย็นบล็อกกดจมเลยครับลูกเมื่อสักครู่ฮะโอ้
เล่นดีนะคู่นี้ใช่ค่ะสนุกมากๆค่ะ
เพราะว่างานครับโอ้โหใจรักจริงๆครับ และท่านบอกว่าวันนี้ก็จะมา
พีเคเฮาได้แต้ม
แจ๊บสายฟ้าตีมาที่ธนพลเปิดได้ลังสีโรจน์โชงมาธนพลเตะโอ้ไม่อยากจะเชื่อลูกนี้ครับ
พีเคเฮาได้แต้ม
ว่าไงแจ๊บสายฟ้าโอ้ยลูกนี้ฮะ
พีเคเฮาได้แต้ม
เสิร์ฟเดียวเองฮะ ลูกนี้เธอมาโอ้ยลูกนี้ซันนี่
เท่าค่ะ
7-7พรเทพหนักมาซันนี่จังชงไว้สวย ให้ลูกนี้เอายังยอดยังได้เตะครั้งที่สอง ชงให้สวยอีกรอบลูกนี้ไม่ยอมพลาดอีกแล้วครับ
พีเคเฮาได้แต้ม
ลูกนี้คนจมเลยฮะ
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ
สำหรับเจ้าสุทธิเกียรติ
เปลี่ยนแดน
สวัสดี
ดี ลูกนี้ยอดเปิดมายังโอ้ยลูกนี้ฮะ
พีเคเฮาได้แต้ม
ตะกร้าล่าแต้มผู้นำ2 แต้มไปแล้ว ยับสายฟ้าโอ้ลูกนี้ฮะ
พีเคเฮาได้แต้ม
เปิดมาล่องขวาฮะ เป็น เอาโอ้ยลูกนี้ฮะ
สุพรรษาได้แต้ม
ต่อ10โทนี่เปิดมาเปิดได้ลงสวยสุทธิเกียรติลูกนี้โอ้ กดลงครับ
พีเคเฮาได้แต้ม
เป็นแต้มของพีเคเฮาไป โอ้ยลูกนี้ฮะ
พีเคเฮาได้แต้ม
กดจมเหมือนกันสะโพกพันสุทธิเกียรติครับ ต้องชมเจ้าซันนี่ครับป้อนสวยๆมาให้แบบนี้ โทนี่ลูกนี้หนักมาโอ้ซันนี่บอกว่าเปิดสบาย ชงผมสักหน่อยลงได้อยู
พีเคเฮาได้แต้ม
่ โอ้เอาละครับ โอกาสรอบชิงชนะเลิศอยู่ไหมฮะ แกเปิดมา ส่งไว้สวยลูกนี้ธนพลเตะเอาละครับกดมาหนึ่งแต้มครับ
สุพรรษาได้แต้ม
จังหวะและโอกาสครับ เรียกลงไป
ดี PK House ได้แต้ม
แต้มเดียวแมตช์พอย เปิดมายังไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน สุพรรษาหมูสดเอาติดบล็อกครับเกมไม่เกมครับ อยู่ที่เกียรติโอ้ยยังรับยังอยู่ครับลูกนี้ต่อ14โทนี่เสิร์ฟเอาเปิดได้โชง
สุพรรษาได้แต้ม
ลูกนี้เตะโอ้เรียบร้อยครับ
PK House ได้แต้ม 15-10 เกมนักกีฬายืนเส้นหลัง เซตไทเบรกทีม PK House ชนะทีมสุพรรษาหมูสดด้วยคะแนน 15-10 สรุปผลการแข่งขัน PK House ชนะ 2-0 เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
ขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมเลยครับ